สวัสดีครับ ผมเอกจาก eaksamwa ดอท คอม วันนี้ผมไม่ได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของคอมพิวเตอร์ แต่อยากจะมาเชิญชวนสมาชิก แล้วก็ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปนี้ทุกท่าน ร่วมบริจาคปัจจัยทำบุญทอดกฐินสามัคคีด้วยกัน อย่างที่เราทราบกันนะครับ หลังจากเทศกาลออกพรรษาก็จะมีเทศกาลบุญใหญ่ ที่ชาวพุทธทุกคนไม่ควรพลาด ซึ่งสามารถทำได้ปีละครั้งภายในระยะเวลาที่กำหนด นั่นก็คือเทศกาลทำบุญทอดกฐิน วัดต่างๆที่เป็นวัดหลวง วัดใหญ่ วัดที่มีชื่อเสียงก็จะมีหน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานเอกชน เข้าไปจับจองเป็นเจ้าภาพทอดกฐินเป็นประจำทุกปี แต่ก็มีวัดเล็กๆตามชนบทอีกเป็นจำนวนมากที่ไม่มีเจ้าภาพจองกฐินไว้ จึงเป็นที่มาของกฐินสามัคคี ซึ่งเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของประชาชนในชุมชนนั้นๆ ในปีนี้ก็เหมือนกันที่บ้านเกิดของผมคือบ้านตะเคียน ตำบลบัวทอง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ประชาชนทั้งสองหมู่บ้าน ซึ่งได้แก่บ้านตะเคียน และก็บ้านสุขสวัสดิ์ ได้ร่วมกันจัดทำกฐินสามัคคีขึ้น โดยจะทอดถวายที่วัดป่าบ้านตะเคียนในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ในโอกาสนี้ผมจึงขออนุญาตบอกบุญเชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมบริจาคปัจจัยตามกำลังศรัทธาและความสามารถ คนละ ยี่สิบสามสิบ บาท ห้าสิบ ร้อยหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ เพื่อที่จะได้ทำบุญทอดกฐินสามัคคีด้วยกัน โดยสามารถร่วมบริจาคออนไลน์ได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาบุรีรัมย์ เลขที่บัญชี สามศูนย์แปด ศูนย์ เจ็ดสามสองศูนย์สี่ เก้า ชื่อบัญชีกองทุนกีฬาเยาวชนบ้านตะเคียนสุขสวัสดิ์ หากผู้ใดที่บริจาคแล้วมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อสงสัยก่อนที่จะบริจาคก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่บ้าน แล้วก็สมาชิกอบตของทั้งสองหมู่บ้าน ซึ่งมีชื่อและก็เบอร์โทรศัพท์ตามที่ปรากฏอยู่ในคลิปนั้นแล้วนะครับ ผมขอขอบพระคุณล่วงหน้า แล้วก็ขอร่วมอนุโมทนาสำหรับผู้ที่ร่วมบริจาคปัจจัยทำบุญทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้ด้วยกัน ขอให้ทุกท่านมีร่างกายแข็งแรง มีจิตใจเข้มแข็ง ปราศจากโรคภัย สามารถฟันฝ่าอุปสรรคในการดำเนินชีวิตนี้ได้นะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ